ทำไม
อ่ะ stop
<laughs>
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
ใช่ไหม
วันนี้อยู่กับช่องนันโตะคุงครับ กับช่อง CCCP 321ไอ วันนี้จะมาเล่น
นะครับผมท่านผู้ชมครับ
แบบ Island นะเป็นแบบ
อีสแลนด์อีสเลนไอเลนพ่อมึงไงเหี้ย
กูบอก Island
อีสแลนด์
ทำไมทุกคนชอบอ่านอีสอะ
มึงออกมึงบอกว่าอีสแลนด์กูก็ออกตามมึงไงเหี้ยอย่างว่าเทีย มึงดูกูดิไอ้เหี้ยมึงดูกูดิกูวิวัฒนาการย้อนหลังไอ้เหี้ยมึงดูดิ
กูยิงธนูใส่มึงยังไงแม่งก็หาว่ะ กะอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆดิ
รู้เลยไอ้เหี้ยรู้เลยมึงจำเอาไว้ไอ้เหี้ยกูจำเอาไว้
เหี้ยกูโคตรหาว่ะทำไมมึงต้องแต่ง skin อย่างนี้ด้วยวะ
กูไม่รู้เทียนมึงกดอนุญาตให้กูยังกดอนุญาตยัง
โอ้ยลืมเลย กูลืม
กูไม่รู้ดิไอ้เหี้ยเห็นกัน skin แบบนี้กูชอบไป
อ่ะอนุญาตแล้ว กูจะรั่วเว้ยกูจะรั่วกับ skin มึงอะแล้วเวลากูยิงธนูปักที่ไหนแล้วแม่งก็หาเว้ย ข้าวแม่งเติบโตแต่พวกนี้มันไม่เติบโตเลยว่ะ ไหนมึงบอกจะมาสร้างตึก หรือทรัพยากรหินมึงไม่พอ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อน
กูจำได้ว่ากูมีหินตั้ง607
โอ้โหเทียนพระเจ้าไหนเราจะสร้าง ตึกที่มหาอำนาจเราต้องแบบ
กูรู้สึกว่าแม่งมึงเป็นกอบบินเปล่าวะ กอบบินหลงเกาะไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่
กูว่า
มึงดูเลยเฮ้ยเทียนมึงดู อ้าว
กู
นี่
กอบบินหลงเกาะไอ้เหี้ย
ดูหา นี่ ตบมือเลย พอเถอะมึงอะพอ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 บอกเลยเซลล์สนุกไอ้สัตว์ เนี่ย เนี่ย
เออ stop ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทำใหม่ดิทำใหม่ดิทำใหม่ดิไทยเหี้ยทำใหม่อ่ะ stop
สปา
เอาใหม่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 นะ อ่ะ stop จริงๆมันเป็นท่าชีเว้ยถ้าใส่กับ skin เหี้ยนี่คือแบบโอ้ย stop อ่ะ stop
มาด้วยเวลาสร้างตึกสร้างกระต่อเราจะสร้างสักประมาณ5 ชั้นต่อ
มึงอยากได้หินไหมมึงอยากได้หินไหมกูมีหินอยู่นะ
มีประมาณ5 ล้านชิ้นได้ไอ้เหี้ย
กูมี107ว่ะมึงเอาไปเลย
โอเคเข้าใจละ
300อ่ะ โอเคหนึ่งพอดี โอเคทรัพยากรเหล็กไปถึงไหนแล้ว นี่จะบอกว่า ถ้าคนดูบอกว่าบ้านเรารกทำไงวะ
เออช่างมันเถอะมาเข้าไป
คือแบบบ้านมันไม่ได้รกนะเว้ยคือแบบบ้านมันร่มรื่นอ่ะเข้าใจไหมคือมาตรงนี้ก็ร่มรื่นอ่ะ หวัดดีแจ้
ยังขับตัว skill ตัวเองยังไม่ขายเลยเหี้ย
หวัดดีแจ้ เก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บรังผึ้งเก็บรังผึ้ง เอาไปคั้นเอาไปคั้นเอาไปขายเอาไปขาย เฮ้ย ฟาร์มขึ้นแล้ว เอามาเอามาขอหน่อยนะเพื่อนหรือว่าขออนุญาตกันแล้ว เอาไป ทำได้แค่นี้แหละคั้นได้ทีละ10แม้งเอ่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงสร้างสนุกไหมเพื่อน
สนุกมากเลย
สนุกขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวกูขึ้นไปดูเสียดาย
แม่สนุกมากเลยเว้ย
เสียดายแต่กูไม่มีลิฟต์
ตึกบึกจะมาเว้ยเนี่ย ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเว้ย
กูว่ามันจะจารึก skin มึงมากกว่าวะ ไอ้เหี้ยกูมีอันนั้นไหมกูมีท่า stop ป่ะวะ กูไม่มีท่า stop อีกกูไม่ได้เอาท่า stop มา อะ stop อะ stop เดี๋ยวกูให้มึงดูในคลิปนะเดี๋ยวมึงไปดูในคลิปกูอ่ะ ไอ้เหี้ยคือแบบ stop เอา stop ปวกขึ้นบ้านกูอีกแล้วอ่ะ
อะไร
ปวกมันขึ้นบ้านกูไม้กูหาย กูมีไม้โอ๊กป่ะวะกูไม่ได้อันนี้อ่ะโอ้อะไรวะไม้กูหาย แล้วกูเก็บไว้สักกล่องใดกล่องหนึ่งวะ แล้วกูเก็บไว้ในตัวกูดูดีแล้วนะไม่มีไม้โอ๊กอะไรอยู่ในตัวยกเว้นไอ้ สะพานนรกนี่ ไม่ใช่สะพานนรกหลังคาดีกว่า ไม่มี
มันจะมาเว้ย
ไม่มี
เดี๋ยวจะว่าไปมึงมีสีไหมวะสีหินนะมีไหม
ไม่มี ที่หินเหรอเดี๋ยวก็เข้าไปดูใน
ใช่เว้ย
การออกแบบแป๊บนึง
อ๋ออ๋อสีเขียวกับสีแดงนะ
นี่มึงจะทำจริงเหรอ
ใช่ทำจริงเว้ย
ทำได้แต่ว่ามันไม่ใช่กับหิน
อ้าว
มึงต้องทำแบบขนแกะเฮ้ยว่าไปแล้วกูต้องฟาร์มเงินไปซื้อแกะนี่หว่า เออ วันนี้ซื้อแกะดีกว่า
โคตรตึงเลยโรงเรียนแห่งนี้ คือเขาจะจารึกในไว้ในประวัติศาสตร์ไว้ว่าเขารักโรงเรียนวิจามหาราชขนาดไหนมึงอย่าอะไรสัตว์
วิถี ชาวไร่ชาวนา ต้องทำต่อไป
ชาวไร่ชาวนาชาวคอมเมนต์นี่เหี้ย
โอ้โห ไม่เอา อ๋อนี่เลย เฮ้ย มันบวกแค่ทีละหนึ่งเองอ่ะเฮ้ยมันแสบตาเกินไปว่ะ โอเคเอาสักสองโอเคสองกูไม่แสบตา
ดีเลย
เฮ้ย farming level up แล้ว diamond คิว
มันไม่ออกว่ะเฮ้ย
diamond อะไรอ่ะ โอเครับทราบ
ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วทำไมห้องแต่ละห้องมันไม่ตรงกันวะ
เอามึงสร้างเองนะ
ไม่เป็นไรเว้ยโทษโรงเรียนเราโทษโรงเรียนเรา
เดี๋ยว <laughs> มึงจะทำอย่างนั้นไม่ได้มึงทำอย่างนั้นไม่ได้กล้า
เรา เราไม่ผิดเว้ยเราไม่ผิดเราไม่ผิดเราเด็กโรงเรียนอื่นเราไม่ผิดน้องผิด
เดี๋ยวกูจะไปหามึงอยู่เทคนิคนะเพื่อนนะ
ต้องมาดีสัตว์
<laughs>
จะไปคุยเลยนะ
เออกูก็พูดเลยเหมือนกัน หรืออาจสักวันอาจจะเป็นจริงก็ได้
สักวันอาจจะไปจริงๆระวังพวกนั้นเด้อพวกนั้นแม่งดักตีมึงอาจจะดักตีมึงอยู่ก็ได้ไอ้เหี้ย
เออจริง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 
มึงก็เอาดีเลยครับมันดักตีสมมติว่าถ้าเราเจอนักเลงดักตีกันไว้เราก็เอาถอดกางเกงถอดเสื้อถอดทุกอย่างไว้แล้วเราก็ไปแฉเขาเลย
เดี๋ยวกูว่ามึงบ้ากามเกินไปแล้วว่ะ
ไอ้พวกนี้แม่งเบี้ยวเกย์ตัวหลวงไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยวการ ให้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
กูโคตรชอบเสียงแบบหว่านเมล็ดเลยว่ะ
เดี๋ยวไม่ได้
จิบจิบจับจับจับจิบจิบ
มันชิวหรอ
กูก็ชอบเวลาเสียงหว่านเมล็ดเลยว่ะ
ก็เสร็จแล้วก็เสร็จแล้ว
โอเคแล้วกูจะเอาข้าวไปขายยังไงล่ะทีนี้ถ้ากูเอาไปขายมึงก็จะหลุด ถ้าทำไม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใกล้เสร็จแล้วการสร้างก้าวเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเย้
กล้ามาดูนี่ดูนี่ ดูนี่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 มาดูนี่มาดูนี่
ไหน ไหน ไหนไหน
Stop Stop
อ๋อ
Stop
รู้แล้วรู้แล้ว
Stop ไอ้เหี้ยยังกับมึงทำมึงก็หากว่ากูอ่ะ โอ้อะไรวะอะไรมึงก็มีแต่ stop stop อ่ะกูทำอะไรแล้วถ้ามึงใช้ emote นี่คือกูหยุดให้มึงได้เว้ยเพราะว่ามึงเป็นตัวละครนี้ที่มึงใช้ stop กูได้อ่ะ
โอเคเกียรติ จะสร้างเกิดสิริธรแห่งที่สองแล้ว
ฮะ คือสิรินธรแห่งที่สอง แบบไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ใช่บอยไอ้เหี้ยนี่นะ
ใช่ครับ มาไม่ได้เดี๋ยวนะขอกลับบริเวณก่อนขอกลับบริเวณก่อน
เอาว่ะกอบบินกลางช่างไอ้เหี้ย กอบบินกลางช่างไอ้เหี้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเอาว่ะ มือหายแล้วมือหาย stop แล้ว
ใช่
ทำไมอ่ะ กูขุดแร่แค่นี้มัน stop ให้กูอ่ะ ดี ขอดูของหน่อยมึงขายดอกไม้สีเดิมให้กูตลอดเลยแจ้เอ้านี่ไม่ใช่แจ้ไหนแจ้แจ้ หิวไหมลูก
เอ๊ะมีเหรอ
เยี่ยมไปเลย ไก่สมัยนี้มันกินพิซซ่ากันแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> คือไอ สลัดก็กินอันนี้ไม่ว่าอันนี้อาจจะกินของเหลือแต่ไอ พิซซ่านี่กูรับไม่ได้ว่ะ
แล้ว
คือไก่บ้านไหนมัน
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ไก่บ้านไหนมันกินพิซซ่ากันวะ
12 13 14 15 16 17 18 19โอเค18 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19โอเคครบมาครั้งนี้กูจะสร้างแบบสิ่งที่แม่งมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตเราเว้ยเราจะสร้างไร่เว้ยสร้างสวนไร่
ทุกคนดูมันนี่ โคตรชิบหายกันช่างเลยวะ เดี๋ยวมึงดูไล่ตรงนู้นอ่ะไล่ที่มึงสร้างอ่ะมึงบอกว่าจะสร้างเขื่อนสิรินธรแต่ว่ามันกลายเป็นไร่กูไปแล้วอ่ะ
ใช่เว้ยสร้างแม่งดีกว่า
มึงไม่วางน้ำอ่ะคือมึงไม่วางน้ำเว้ยคือแบบบอกว่าเออปล่อยมันไว้เดี๋ยวกูไปหาน้ำมาแม่งบอกจะไปหาน้ำมาไอ้เหี้ยกูก็ไม่รอสิวะกูวางดินแม่งเลยปลูกพืชแม่งเลย คุณหิน แป๊บ แป๊บ
สร้างมันจะมาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ทีนี้ก็ได้
แป๊บ ไหนห้องเรียนวะ
สร้าง ในรอบที่ ฮะ
ไหนห้องเรียนหรือมึงสร้างแค่ตึก
สร้างแค่ตึกอย่างเดียวที่ในห้องเรียนมึง
โอ้โห รุ่นนี้กูสร้างให้มึงนานแล้วเพื่อนถ้ามึงบอกว่าจะสร้างแค่ตึกเนี่ย
สร้างแค่ตึกไว้ส่วนเออมึงมีสีไหมวะสีอะ
ไม่มีวะ ก้ามึงมาดูนี่ดิก้ามึงมาดูนี่ดิ
ไม่มีวะ สีอะไร
มาดูนี่ดิ
อะไรวะ
มึงทำให้ พี่ที่ สถาปัตย์มันน่าจะปวดหัวกับมึงนะ
ช่างไม่งดีกว่าช่างเขาอาจจะ
กูว่าถ้ามึงไปสถา กูว่าถ้ามึงไปสถาปัตย์อะมึง มึงดู มึงดูตรงนี้ เห็นหินไอ้ที่อยู่ตรงนี้ไหมเห็นหินที่อยู่ตรงนี้ไหม อ่ะมันตรงไหมมันตรงไหม ไม่ใช่ตรงนั้นมึงมองข้างบนสิเพื่อน มึงไล่ตั้งแต่ตรงนี้อ่ะมึงไล่ตั้งแต่ที่กูยืนไปอ่ะ ไล่ตั้งแต่ที่กูยืนไป
โอเคเดี๋ยว
<laughs> มึงทำให้เด็กสถาปัตย์แม่งกำหมัดด้วย มึงออกแบบโครงสร้างแม่งก็ไม่ตรงอ่ะ
ก่อนเขาจะมองปล่อยกูไอ้เหี้ย
เอาล้อออกอีก มันตรงอยู่แล้วมันล้อออกอีกฝั่งอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
โอเคเรียบร้อย
กูมาช่วยแก้มึงดีกว่าไอ้เหี้ยกูเห็นมึงกูก็ขัดใจว่ะ
โอเคเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยนี่ย้ายออกมา โอเคย้าย หิน เดี๋ยวกูขุดแป๊บเดียวมึงน่าต้อง100 กว่าเลยล่ะ โอเค
ใช่
กูหินนี่มา ข้างก่อน1 2 3 4อ่ะโป๊ะ ตรงแน่นอนลงไปดู
ออกแล้ว
อ๋อ ที่ขุดกูอยู่ไหนเนี่ย
เรียนต่อ โอเคเสร็จแล้ว สร้างเสร็จแล้ว เบญจมาเบญจมาแห่งที่สองอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพ่อมึง โรงเรียนเบญจมา
ว่าถ้ากูลงคลิปนี้ไปแม่งน่าจะแบบติดเหลืองเพราะล้อเลียนสถาบันเพราะว่าเหี้ย
สถาบันเหี้ยอะไรโรงเรียนเรามีสถาบันด้วยเหรอไอ้เหี้ย
สถาบันเบญจมะ
หมาล่า
กูผิดเองอะกูผิดเองกูผิดเอง
เนี่ยทำ
กูผิดเองกูผิดเอง
กูท้ออ่ะ เดี๋ยวมันตัวเดียวเดียวไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูโคตรเกลียด
มึงยังไม่ประสบความสำเร็จมึงดูยอดสุด
ทำไมวะ
มึงดูยอดสุดดิด้านขวา กับด้านซ้ายแม่งโล่งเลย ทำไมกูต้องมาดูอะไรที่มึงสร้างอะไรแบบนี้ด้วยวะ
ก็จะอ่อนไอ้เหี้ย
โอเคทำอันนี้อะไรได้Tree Trap เหรอ
โอเคเทียนผมขออนุญาตไป คุณจะเอาเมล็ดแรกไปขายใช่ไหมครับ
ใช่ผมจะเอามันเล็บไปขาย
โอเคงั้นผมขอไปซื้อบล็อกก่อนตามไปกัน
ปะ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 
เราจะไปซื้อบล็อกดินเว้ยสักประมาณ1,000บล็อก
พันเลยเหรอ
ใช่เว้ยวันนี้ขนาดนี้โอ๊ย หี
เกินไปน้องชาย
โอเคเดี๋ยวเราโอเคถ้าเรา เราสร้างอาคารตึกเป็นจมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะสร้างห้องปกครอง
สร้างอะไรนะ
สร้างห้องปกครองไม่จำวะ
อย่าสร้างเด้อมึงสร้างเนี่ยกูทำลายทิ้งเลย
ทำไมครับทำไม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 
กูกลัวความผิด
ทำไมผิดเชี่ยอะไร
คือเวลาเข้าห้องปกครองอ่ะมันจะหนาวกว่าปกติเว้ยมันจะหนาวกว่าขั้วโลกเหนือด้วยเวลายิ่งเวลามึงทำผิดเว้ยมันยิ่งหนาวเว้ยเชื่อกู
เฮ้ยเทียนเทียนเทียน
เลย
มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยว่ะ
ไหน
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์
มึงอยู่ไหน
เขาอัปเดตมาแล้วเฟอร์นิเจอร์มีภาพด้วยติดภาพได้ด้วยเออ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อย่างนั้นที่สร้าง ก็อยู่แถวตรงเนี้ยกูก็โดดอยู่นะ
โอเคกูเห็นก๊อบบินละ
มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยแถวบล็อก
กูจะตั้งชื่อมึงเลยก๊อบบินจอมโลก
จะไม่จริง
ไหนภาพ มันไม่โหลดให้กูอ่ะ
ต้องซื้อนะครับว่ะไม่มีไฟด้วยเหรอ
อุ้ย ค่ามันมีตั้งนานแล้วนะ มันเพิ่
เอาไอ้เหี้ย
มไอ้พวกนี้เข้ามาเนี่ยมันเพิ่ม3ภาพเข้ามา หรือเปล่าวะกูจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน
เออ เอาบ่อน้ำไปดีไหมวะ
บ่อน้ำ
ไม่ไม่หรอก
เฮ้ยกูมีพันกว่าขายได้เท่าไหร่หมื่น ชิดเก้นี่กูเป็นลูกชาวนามันรวยขนาดนี้เลยวะ
ไม่รู้อะไรเหี้ย
เฮ้ยกูเป็นลูกชาวนากูรวยขนาดนี้เลยอยู่ มีอะไรที่ขายได้เฮ้ยเบอร์รี่อันนี้ขายได้3ขายไป Star Fruit แม่ถ้าได้อันนี้ไปแล้วกูน่าสงสัยน่าจะได้เป็นคีซารุแหละกูว่า กูก็เล่นไปเรื่อย
คิสรุใครวะคิสรุ
อ้าวมึงไม่เคยดูวันพีซแล้วเนี่ย
ไม่รู้จัก
เฮ้ยเดี๋ยวกดผิด
รู้เรื่อง เอาอะไรอ่ะ
กูซื้อโทเทมหินมา กูจะเอาไปซื้อ
เอาแล้ว
ไออาควา เอ้ย ช่างไหม เหลือตั้ง 90,000 กูมีโทเทมหินมาทำไมก็ไม่รู้กล้ามึงดูดิไอ้เหี้ยกูซื้อผิดอ่ะ ไม่ใช่ว่าซื้อผิดอ่ะคือแบบหน้าจอเขามันค้างไป
เออ อ๋อโอเคเข้าใจละมาเราไปกลับไปที่โลกเราดีกว่า ที่หาพ่อ
กูชอบมากอะกูขอโทษกูขอโทษแต่มันห้ามใจไม่ได้ว่ะ
อ้าวไปผิด
อุ้ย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  กูจะตาย กูจะตาย
โอ้ยขอโทษนะ
กูห้ามใจไม่ได้ว่ะก้ากูขอโทษ
ไม่เป็นไร
โอ้ย ไอ้เหี้ยขี้มูกไหลเลย โหลดสิวะ โอ้
โอเคโอเค เออสั่งเออเข้ามายังเข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
จะมา
เข้ามาแล้ว
มึงเชิญกูยังเนี่ย
ยังอ่ะมึงมา กูมาแล้ว
ไหนวะ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไปเชิญกูยังวะทำไมไม่เห็นมึงเลยวะ
เฮ้ย อ๋อ
เอากูเห็นแล้ว
เข้ามายัง
เข้ามาแล้ว โอเคโอเคของมาแล้ว
อยู่ไหนวะ ฮะมึงอยู่ไหนอะ
โหลดอยู่
โหลดอยู่วะ
โหลดนานแล้ว
โทษทีวะนี่มัน6 โมง นี่แค่6 โมงเช้า
6 โมงที่อะไรนี่มัน4 ทุ่มแล้ว
เฮ้ย6 โมงในเกมเฮ้ย
6 โมงในชีวิตจริงเลยเหรอ
กูบอกในเกม
โอเคเข้าใจแล้ว
เข้ามาสักทีมึงมาช่วยกูสร้าง
กูรออยู่
อันนี้หน่อยมึง
คือกูโหลดช้ามากเลยเจน
ช้าเหรอขนาดนั้นเลย
ใช่ ขนาดนั้นเลยซึ่งกูรอแล้ว รอทิ้งรากงอกแล้ว
เออมึงคลิกเมาส์คลิกเมาส์ไปคลิกเมาส์มาดิ
ไปได้แล้วเทียนเดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยมึงใส่ก่อไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่ใส่เอา skin goblin มาวะมึงไม่ใส่เกราะทำไมกูยิงไม่เข้า ไอ้เหี้ยมึงเป็นตัวนาคเหรอ เหี้ยเงือบเลยเหี้ยเงือบแป๊บนึง ไอ้เหี้ยมันเงือบแป๊บนึงกูยิงแสงบอลตาย เฮ้ย กูนี่มันจริงๆเลยวะ สรุป โอ้ โอ้
เออคิดออกแล้วจะสร้างแบบเราอนุญาตกูยัง
กูลืม โอเคกูอนุญาตละ กล้าอยู่เฉยๆดิกล้าอยู่เฉยๆดิกูรู้สึกว่ากูยิงโดนจุดไหนของมึง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่โคตรแข็งแกร่งเลยว่ะ ไอ้เหี้ยโคตรแข็งแกร่งเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอ้โหเราสร้างตึกอะไรนะตึกเบญจมะเหรอ
ไม่จะบอก
เราสร้างตึกเบญจมะเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็คลิปต่อไปทุกคนอยากให้เป็นอะไรฮะคอมเมนต์บอกผมได้นะ สำหรับคลิปนี้
สร้างห้องปกครองครับ เดี๋ยว